ทำไมคะคนเก่งหันหน้ามาหาคุณแม่หน่อยเร็ว ตรงนี้มันเหมือนจะไม่ติดกันนะคะทุกคน ธันวาเจ็บหูนะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะให้พี่เกลลี่เช็ดให้นะคะ อ่อนธันวาอ่อนๆโอเคเดี๋ยวโอ้น้องให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวแม่เกดจะให้พี่เกลลี่เช็ดให้นะ เดี๋ยวแม่เกดจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะว่าน้องธันวาเป็นอะไรนะคะ ธันวาคะธันวาหันหน้ามาหน่อยเร็วธันวาหันหน้ามาหน่อยเร็วหาคุณแม่สิธันวาคะคนเก่งหันหน้ามาหาคุณแม่หน่อยเร็ว โอ้คุณแม่เร็ว
เมื่อวานธันวาไปฉีดยามา
ใช่เมื่อวานไปฉีดยามาแล้ววันนี้ก็จะมาเช็ดหูนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ พี่เกลลี่กำลังทำอะไรลูก
เช็ดหูให้น้อง
เช็ดหูให้น้องใช่ไหมคะอันนี้นะคะ ทุกคนวันนี้แม่เกดจะพามาดูหูของน้องธันวานะคะ หูของน้องธันวาก็จะเป็นแบบนี้เลยเขาเป็นตั้งแต่ตอนเล็ก ๆ แล้วนะคะ เนื่องจากว่านี่ตรงนี้มันเหมือนจะไม่ติดกันนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเราเปิดมานิดหน่อยใช่ไหมคะเนี่ยมันจะเหมือนเลือดนะทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้จะแดงตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เวลาถอดเสื้อเวลาใส่เสื้อคอกลมนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษมาก ถ้าถอดแรงนะคะ ก็จะร้องเลยนะคะ ก็จะมีเลือดนี่ ต้องเช็ดตลอดเลยนะ
โอ้ดูเนี่ยเจ็บ
เจ็บมาก เจ็บใช่ไหมลูก เมื่อกี้ถอดเสื้อจะไปอาบน้ำนะคะ ก็เลยโดนหูนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนหูอีกข้างนึงนะคะ ก็ปกติใช่ไหมพี่ธันวาขอดูหน่อยครับหูอีกข้างนึงเป็นยังไงลูกอีกข้างโน้นข้างโน้น อันนี้ปกติมาก อันนี้ไม่เจ็บเลย อันนี้ปกติเลยเนาะ ตรงนี้ก็ติดกันเนาะ แต่ว่าข้างนี้มันจะมีปัญหานะคะ นี่อีกรอบหนึ่งสิ
แม่วัวตัน
โอ้บาคันเหรอดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าพี่เกลลี่เขาเช็ดให้แล้วนะคะ นี่
ที่จริงมันจะมีก้อนอะไรไม่รู้
มันจะเป็นแดงๆแบบนี้ เนี่ย แดงๆนะทุกคนเห็นไหมคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย ใครเคยมีพี่มีน้องแล้วเป็นแบบนี้บ้างคะ จะหายหรือเปล่า หูจะติดกันไหมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแม่เกดได้นะคะ เพราะว่าเราไปหาคุณหมอมาแล้ว คุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะ ให้ดูแลแล้วก็รักษาดีๆ ถอดเสื้อก็ระวังเนาะ ไม่ให้โดนหูจนแรงเกินไปนะคะ เวลาถอดเสื้อนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย